ก็ขอสวัสดีเซนเซทุกท่านนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปที่หนึ่งอย่างแท้จริงสำหรับเนื้อเรื่อง Blue Archive หลังจากที่คลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการพูดถึงส่วนบทนำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูปุ่มไอขวาด้านบนนะครับกดเข้าไป ในคลิปนี้ผมจะขอพูดตอนที่หนึ่งถึงห้าก่อน เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ และต่อหนึ่งบทเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ ตอน ซึ่งถือว่าข้อมูลนี่น่าจะเกิน สาม ชั่วโมงครับผมทำยิงยาว และเนื้อหาออกทะเลนี่ก็เยอะพอสมควร ถ้าหากข้อมูลในส่วนของตอนที่หนึ่งผมตกหล่นอะไรก็ขอคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะได้เข้ามาแก้ให้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะพาเซนเซทุกคนไปเริ่มงานแรกกันได้เลย ตอนที่หนึ่งขอต้อนรับสู่คณะกรรมการแผนงาน อาโรนาได้เข้ามาทักทายเซนเซพร้อมกับได้อธิบายถึงเหตุการณ์ในช่วง สองสาม วันหลังจากที่เซนเซนั้นได้เข้ามาทำงานเกี่ยวกับชาเล่ และก็ยังมีจดหมายขอความช่วยเหลือจากนักเรียนคนอื่น และก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้คนอื่นรู้ว่าการทำงานของเรานั้นได้เริ่มแล้ว ก่อนที่เราจะถามว่าจดหมายทั้งหมดที่เราได้รับมามันจะมีจดหมายฉบับหนึ่งที่เหมือนจะมีความเด่น อาโรนาได้ทำการขอร้องให้เซนเซอ่านดู ส่วนเนื้อความจดหมายก็จะเขียนถึงคุณครูที่ปรึกษาฝ่ายสอบสวน จากโอคุโซระอายาเนะจากโรงเรียนมัธยมอะบิดอส เธอได้ทำการเขียนจดหมายนี้เพราะว่ามีเรื่องอยากให้ขอความช่วยเหลือ เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนของเธอนั้นกำลังถูกรังแกโดยกลุ่มอันธพาลในพื้นที่ ก่อนที่เซนเซจะพลิกอ่านหน้าต่อไป เนื้อหาจะเขียนต่อว่าจริงๆสถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อน แต่ฉันว่ากลุ่มอันธพาลกำลังยึดอาคารโรงเรียนของเธอ ตอนนี้นักเรียนในโรงเรียนเธอกำลังขัดขวาง แต่กระสุนกับเสบียงก็เหลือน้อยลงแล้ว ขืนปล่อยไว้แบบนี้กลุ่มอันธพาลต้องมายึดโรงเรียนของเธอ และเซนเซทำการอ่านหน้าสุดท้าย ในหน้าสุดท้ายจะเป็นการเขียนขอร้องครั้งสุดท้ายว่าเซนเซคะ จะช่วยพวกเราได้ไหม หลังจากที่อ่านจบอาโรนาจะได้พูดถึงโรงเรียนมัธยมอะบิดอส อะบิดอสเคยเป็นเขตปกครองตัวเองขนาดใหญ่ แต่ก็ต้องประสบความยากลำบากเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ เมืองอะบิดอสเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ขนาดคนยังหลงทางและเกิดอุบัติเหตุใจกลางเมืองได้ ซึ่งอาโรนาก็สงสัยว่าจะมีคนแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ก็ไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นในใจกลางเมืองอย่างนี้ หรือจดหมายนั้นอาจจะเป็นการเขียนแต่งเรื่องเพื่อโอ้อวดเมืองตัวเอง แต่ถ้าใจความจดหมายเขียนว่าโรงเรียนถูกกลุ่มอันธพาลรังแกก็ไม่น่าจะใช่เรื่องธรรมดา ก่อนที่อาโรน่าจะถามเลยมากกว่านี้เซนเซก็เลยจะไปที่อะบิดอสซะเลย ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เซนเซที่ได้มาถึงเขตปกครองอะบิดอสแล้ว แต่ข่าวร้ายก็มาเหมือนกันว่าเซนเซได้มาถึงที่นี่ถึง สองสาม วันแล้ว แต่ก็ยังหาโรงเรียนไม่เจอ และก็ยังหลงทางอยู่กลางเมือง และตอนก็จบลง ตอนที่สองวันแรกในอะบิดอส หลังจากที่เซนเซหมดแรงจากการเดินตามหาโรงเรียนถึง สองสาม วันก็ได้มีเด็กปริศนาปั่นจักรยานมาจอด ก่อนที่ตัวเธอเองจะเงียบสักพักก่อนที่จะทักทายตัวคุณ และตัวเกมก็จะทำการเปิดตัวละครใหม่ สาวน้อยที่มากับเครื่องแบบนักเรียนและจักรยานคู่ใจของเธอ ผมสีเทา ตาสีฟ้า และมีหูหมาป่า และสะพายปืนและกระเป๋าเป้ ไม่ต้องสาธยายมากครับนางเอกปกเกม ก่อนที่ตัวเธอจะจ้องตัวเซนเซ ก่อนที่จะถามเซนเซว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเซนเซก็ขอให้ช่วย ก่อนที่จะตอบกลับมาว่าโดนปล้นหรือเกิดอุบัติเหตุ แต่จริงๆแล้วเซนเซแค่เป็นลมเพราะหิว ก่อนที่ตัวเซนเซจะอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงมาที่นี่ ก่อนที่จะตอบกลับมาว่ามีธุระส่วนตัวที่นี่ แต่ช่วงนี้ดันไม่มีร้านค้าเปิด เลยกลายเป็นผู้ประสบภัยดีๆนี่เอง เธอก็ได้อธิบายอีกว่ามันเป็นเรื่องปกติดีนะ ที่ร้านค้าและอาหารเนี่ยมันปิดไปนานแล้ว แต่ถ้าออกจากพื้นที่ต่อจากนี้ก็จะเจอเมือง แต่ตัวเซนเซเองก็ไม่รู้จักเส้นทาง ตอนที่เธอจะขอตัวสักครู่หนึ่งเพื่อค้นอะไรบางอย่างในกระเป๋า ก่อนที่เธอจะยื่นสิ่งที่เธอค้นหาให้กับเซนเซ มันคือเครื่องดื่มชูกำลัง จริงๆเธอจะเก็บไว้ดื่มตอนปั่นจักรยาน แต่ก็ให้เซนเซไปเพราะว่าจะได้มีแรง แต่ก่อนที่เธอจะหาแก้วให้กับเซนเซ ตัวเกมก็บังคับให้เซนเซดื่มไปเถอะ เรียบร้อยครับเซนเซกระดกอย่างอาร็ดอร่อย จนชิโรโกะถึงกับตกใจ แต่ก็ช่างเถอะครับน้องเขาไม่ถือสาเลยหรอก ก่อนที่เซนเซจะบอกขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขา ก่อนที่เธอจะพูดอีกว่าดูแล้วคุณน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่องค์การนักเรียนส่งมา ที่ต้องทำในโรงเรียน ก่อนที่เธอบอกว่าแถวเนี้ยไม่มีโรงเรียนหรอกนอกจากโรงเรียนของเธอ ซึ่งเธอก็รู้ว่าเซนเซอาจจะตั้งใจมาที่อาบิดอส และเซนเซก็พยักหน้าแทนคำพูด ก่อนที่เธอจะอาสานำทางไป เพราะว่าโรงเรียนอยู่แถวนี้ แต่ปัญหาคือเซนเซด้วยความที่เหนื่อยมาก เลยขยับร่างกายไม่ค่อยจะไหว เซนเซเลยบอกว่าขอซ้อนจักรยาน แต่เธอก็บอกว่าแต่นี่มันสำหรับคนเดียว เซนเซเลยขอให้เธอช่วยแบก ก่อนที่เธอจะคิดสักครู่ แล้วก็บอกว่าโอเค แบบนี้ก็ได้น่าจะสะดวกกว่า ก่อนที่เธอจะจอดจักรยาน และก็พาเซนเซแบกไปที่โรงเรียนอาบิดอส และภาพก็จะตัดมาที่คณะกรรมการแผนงานอาบิดอส และผมก็ต้องขอ pause ไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เราจะขอแนะนำตัวละครในโรงเรียนอาบิดอสทั้งหมด ถึงตัวเกมจะแนะนำไว้ทีหลังแต่ผมขอแนะนำก่อนเพื่อให้เรียกชื่อและไม่งงกันนะครับ อ๋อ แล้วน้องคนนี้ชื่อชิโรโกะนะครับ ตอนที่เปิดตัวผมก็ไม่ได้พูดชื่อน้อง ผมขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนคนนี้มีชื่อว่าเซริกะ ส่วนคนนี้มีชื่อว่าโนโนมิ ส่วนสาวแว่นคนนี้มีชื่อว่าอายาเนะ ส่วนคนสุดท้ายมีชื่อว่าโฮชิโนะ แนะนำตัวละครครบแล้วในอาบิดอส โอเค ไปกันต่อ หลังจากที่ชิโรโกะแบกเซนเซมาถึงอาบิดอสเนี่ย เซริกะได้เข้ามาทักทายพร้อมกับถามว่าชิโรโกะได้แบกอะไรมาด้วย ก่อนที่โนโนมิจะบอกว่าชิโรโกะลักพาตัวผู้ใหญ่กลับมาด้วย ก่อนที่อายาเนะจะบอกว่าลักพาตัวไม่ได้สิ หรือว่าเป็นศพ ก่อนจะคิดไปต่างๆนานาว่าชิโรโกะไปก่ออาชญากรรม เซริกะเลยบอกให้ทุกคนใจเย็น แล้วหาที่ซ่อนศพแล้วไปเอาพลั่วกับเสียมจากโรงยิม ก่อนที่ชิโรโกะนั้นจะทำการวางตัวเซนเซลงและบอกว่านี่แค่ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาเป็นแขกของโรงเรียน หลังจากที่คนได้รู้ความจริงเซนเซก็ได้ทำการทักทายทุกคน ก่อนที่โนโนมิจะบอกว่านานมากแล้วที่โรงเรียนของพวกเธอนั้นไม่มีใครมาเยี่ยมเลย ก่อนที่อเนจะพูดเสริมว่าในอดีตก็แทบจะไม่มีเลยด้วย ก่อนที่เซนเซจะบอกว่าเซนเซนั้นมาจากชาเล่ นั่นแหละทำทุกคนนั้นตกใจ พร้อมกับแสดงการดีใจหลังจากที่ได้ยินคำตอบ ก่อนที่อเนจะต้องไปรายงานเรื่องนี้ให้กับรุ่นพี่โฮชิโนะเธอก็เลยถามว่ารุ่นพี่โฮชิโนะอยู่ที่ไหนเซริกะเลยตอบว่าตอนนี้หัวหน้ากำลังนอนอยู่ห้องข้างๆเดี๋ยวเธอจะไปเรียกมาเอง และความซวยครั้งที่หนึ่งก็มาเยือนเมื่อเสียงปืนได้ดังขึ้นจากนอกอาคาร ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของแก๊งหมวกกันน็อกหรือชื่อเต็มก็คือแก๊งหมวกกันน็อกคานาคาตะซึ่งผมขอเรียกว่าแก๊งหมวกกันน็อกก็พอนะครับเพราะว่าพูดยาวแล้วผมนี่ผมพันแน่นอนแก๊งหมวกกันน็อกได้ทำการบุกโรงเรียนอะบิดอสด้วยการกราดยิงไปทั่วนะครับ ในสถานการณ์ที่อยู่ในความอันตรายนั้นก็ยังมีความชิลอยู่ก็คือโฮชิโนะที่ถูกเซริกะปลุกเพราะว่ามีเรื่องแล้ว
ก่อนที่โฮชิโนะจะตอบอย่างกวนๆไปว่ายังไม่ถึงเวลาตื่นของเธอ ก่อนที่อายาเนะจะทำการรายงานสถานการณ์และก็แนะนำตัวเซนเซในเวลาเดียวกัน
เอาจริงๆตอนนี้ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เสนอความยียวนกวนโอ้ยของโฮชิโนะและก็ไม่มีอะไรหรอกครับ
ก่อนที่ทางฝั่งของอะบิดอสจะทำการโจมตีสวนกลับโดยมีเซนเซเป็นผู้ช่วยในการออกคำสั่ง ก่อนที่ฝ่ายอะบิดอสจะเป็นฝ่ายชนะและตอนนี้ก็จบลง ตอนที่สามพลังแห่งความเป็นผู้ใหญ่
หลังจากที่อะบิดอสนั้นได้ทำการขับไล่แก๊งหมวกกันน็อกออกไป
ซึ่งในบทต่อจากนี้คือเด็กมันก็จะแซวกันไปแซวกันมาผมขอตัดทิ้งแล้วกันเพราะมันเป็นน้ำไม่ใช่เนื้อ หลังจากนี้อายาเนะก็จะทำการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เด็กพวกนี้คือคณะกรรมการแผนงานของอาบิดอส เธอคนนี้มีชื่อว่าอายาเนะอยู่ปีหนึ่งเป็นเลขาของคณะกรรมการและรับผิดชอบเรื่องการจัดการต่างๆต่อด้วยเธอจะแนะนำตัวเซริกะที่อยู่ชั้นปีหนึ่งเหมือนกัน และต่อด้วยรุ่นพี่โนโนมิและรุ่นพี่ชิโรโกะที่อยู่ปีสอง และชิโรโกะก็เข้ามาว่าฉันได้เจอคุณครูก่อน เอ่อหนู โอเค ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าของพวกเธอก็คือรุ่นพี่โฮชิโนะชั้นปีที่สาม หรือเด็กตัวน้อยคนนี้นั่นแหละฮะ หลังจากที่พวกเธอนั้นขอบคุณตัวเซนเซเองเซนเซก็ได้ถามว่าคณะกรรมการแผนงานคืออะไรอายาเนะจะอธิบายให้ฟังว่าคณะกรรมการแผนงานคือชมรมที่ก่อตั้งในอาบิดอสและโนโนมิก็พูดต่ออีกว่าเป็นชมรมเดียวในโรงเรียนที่มีนักเรียนทั้งโรงเรียนมารวมตัวกันแต่ปัจจุบันตอนนี้ก็เหลือกันห้าคน ชิโรโกะเลยบอกสาเหตุว่าถ้านักเรียนคนอื่นไม่ย้ายก็หนีออกไป และในเมื่อโรงเรียนมันเป็นอย่างนี้ผู้คนเลยแห่กันออกไปหมด และโรงเรียนของเธอก็กลายเป็นเป้าหมายของนักเลงสามกลุ่ม หลังจากที่พูดออกน้ำออกทะเลกันไปไกลโฮชิโนะก็เลยมีแผนดีๆ แต่การที่เธอมีแผนเนี่ยก็ทำให้คนอื่นถึงกับตกใจว่า คนที่ขี้เกียจเอาแต่นอนโฮชิโนะเนี่ยนะมีแผนดีๆโฮชิโนะเลยบอกว่าถึงเธอจะไม่ค่อยทำอะไรแต่ถ้าฉันคิดอะไรก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันส่วนแผนของเธอก็คือเราต้องไปโจมตีบุกทำลายฐานของพวกแก๊งหมวกกันน็อกเพราะว่าพวกแก๊งหมวกกันน็อกนั้นกำลังอ่อนแอจากการถอนกำลัง
อายาเนะเลยสงสัยว่าตอนนี้เลยใช่ไหมโฮชิโนะเลยบอกว่าใช่ อีกอย่างหนึ่งถ้าเซนเซอยู่ที่นี่เรื่องปัญหาเรื่องเสบียงก็ไม่มีอีกต่อไป ก่อนที่นักเรียนคนอื่นจะเห็นด้วย เว้นแต่ตัวของอายาเนะที่ยังลังเลใจว่าจะทำตอนนี้เลยจริงๆ ก่อนที่จะถามตัวเซนเซและเซนเซก็ตอบไปว่าเซนเซเห็นด้วยกับแผนการนี้ ก่อนที่ทุกคนนั้นจะทำการเตรียมตัวและออกเดินทางไปกวาดล้างพวกแก๊งหมวกกันน็อก เมื่ออะบิดอสสามารถขับไล่พวกแก๊งหมวกกันน็อกให้ถอนกำลังออกไปได้ แถมยังเป็นการทำลายคลังเสบียงกองบัญชาการและโรงเก็บกระสุนของพวกนั้นด้วย ก่อนที่พวกเธอทุกคนนั้นจะทำการกลับไปที่โรงเรียนเพื่อประชุมกันต่อ และตอนก็จบลง ตอนที่สี่สถานการณ์ของคณะกรรมการ หลังจากที่ทุกคนนั้นไปทำการกวาดล้างพวกแก๊งหมวกกันน็อกแล้วก็กลับมาที่โรงเรียนได้สำเร็จ และในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังชื่นชมผลงานที่ตัวเองเพิ่งทำมา และเซริกะที่กำลังดีใจอยู่ก็ได้เผลอพูดคำว่าทีนี้พวกเธอก็สามารถใช้หนี้ได้อย่างโล่งใจ เซนเซเลยสงสัยว่าใช้หนี้เหรอ ก่อนที่เซริกะจะรู้ตัวว่าตัวเองได้พูดอะไรออกไป ก่อนที่อายาเนะจะพูดอะไรเซริกะก็ได้ห้ามพูดไว้ นั่นจึงทำให้อายาเนะนั้นรู้สึกกังวลใจอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่โฮชิโนะจะบอกว่าทำไมถึงจะพูดไม่ได้ล่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องปกปิดเป็นความลับ เซริกะเลยบอกเหตุผลไปว่าแต่มันนี่มันไม่ใช่เรื่องต้องป่าวประกาศ โฮชิโนะเลยสวนกลับไปว่าก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดอีกอย่างหนึ่งครูก็เป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยเราไว้ ส่วนชิโรโกะก็ได้พูดเข้าข้างโฮชิโนะว่าคุณครูเป็นคนที่เชื่อถือได้ แต่ยังไงเซริกะก็ยังไม่เห็นด้วย เพราะต่อให้เป็นคุณครูเธอก็ถือว่าเป็นคนนอก ก่อนที่โฮชิโนะจะพูดต่ออีกว่านี่ถึงจะไม่ใช่ปัญหาที่เซนเซสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็พอหาวิธีกันได้ ถ้าช่วยกันหาทางออกอาจจะเจอวิธีดีๆก็ได้ หรือว่าเซริกะมีความคิดที่ดีล่ะ ซึ่งเซริกะไม่มีหรอกครับ แต่เซริกะก็ยังพูดว่าแต่เซนเซเป็นผู้ใหญ่ที่จู่ๆก็มาที่นี่ และก็ยังไม่ไว้ใจในตัวเซนเซ ก่อนที่เซริกะจะค้านหัวฝาแล้วก็บอกว่าเธอคงไม่เอาด้วยหรอก แล้วเธอก็วิ่งออกไป สร้างความตกใจให้กับคนทั้งห้อง และโนโนมิจะอาสาไปตามเธอเอง หลังจากนี้โฮชิโนะจะอธิบายว่าเรื่องที่พูดก่อนไปหน้านี้คือโรงเรียนของเธอนั้นกำลังจ่ายหนี้ธนาคาร แต่ปัญหาคือหนี้ที่พวกเธอติดอยู่เนี่ยมีมากถึง เก้าร้อย ล้านเยน ก่อนที่อายาเนะจะบอกว่า เก้าร้อยหกสิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นเยน หากพวกเธอไม่สามารถใช้หนี้ได้โรงเรียนก็จะถูกธนาคารยึดและก็โดนปิดไป และแน่นอนความเป็นไปได้ของนักเรียน ห้า คนที่ใช้หนี้ถึง เก้าร้อย ล้านเยนเนี่ยก็แทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่ของที่นี่ก็ออกไปหมดแล้ว ยกเว้นแต่พวกเธอที่ยังไม่ยอมออกไปไหน ก่อนที่เซนเซจะให้อายาเนะช่วยอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง ว่าทำไมโรงเรียนอะบิดอสถึงมีหนี้มากมายถึงขนาดนั้น และอายาเนะก็ได้เล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อนมีพายุทรายที่เกิดขึ้นในทะเลทรายนอกเขตของโรงเรียนอะบิดอส ปกติเขตอะบิดอสต้องเผชิญกับพายุทรายบ่อยอยู่แล้ว แต่พายุทรายในครั้งนั้นรุนแรงเกินกว่าที่พวกเธอจะจินตนาการได้ หลายพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยทะเลทราย หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้ทรายเข้ามาอย่างไม่หยุด โรงเรียนของพวกเธอเลยต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อจะเอาชนะกับภัยพิบัติครั้งนี้ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีธนาคารไหนที่จะปล่อยกู้กับโรงเรียนแถบชานเมืองแบบนี้ โรงเรียนของเธอเลยไม่มีทางเลือกจึงต้องไปขอกู้นอกระบบ ด้วยความประมาทพวกเธอเลยคิดว่าช่วงแรกๆจะสามารถใช้หนี้ได้ตรงตามเวลา แต่ความซวยก็มาเยือนเพราะว่าพายุทรายก็กลับมารุนแรงขึ้นทุกปีทำให้ความพยายามของโรงเรียนก็สูญเปล่าและสถานการณ์ของเขตโรงเรียนก็เลวร้ายจนไม่สามารถทำอะไรได้ สุดท้ายครึ่งเมืองของอะบิดอสก็จมอยู่ในทะเลทรายส่วนหนี้สินเนาะก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และที่เซริกะโมโหไปแบบนั้นเพราะว่าไม่เคยมีใครมาใส่ใจปัญหาของพวกเธอแต่ก็มีเพียงแค่เซนเซคนเดียวที่ฟัง และนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดในอะบิดอส และโฮชิโนะยังบอกอีกว่าถึงคุณจะได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาชมรมแต่ก็ไม่ต้องสนใจเรื่องหนี้สินแค่ช่วยรับฟังก็พอแล้ว ส่วนชิโรโกะก็บอกว่าเซนเซได้ช่วยพวกเธอมามากแล้วแล้วก็ไม่อยากเป็นภาระอีกต่อไป ในส่วนตรงนี้จะตอบอะไรก็ได้นะครับได้บทเหมือนกัน หลังจากที่เซนเซแสดงจุดยืนของตัวเองไปแล้ว อัญญเนตเลยรู้สึกขอบคุณเซนเซมาก ก่อนโฮชิโนะจะพูดอีกว่าครูนี่ก็บ้าดีเดือดเหมือนกันเอาตัวมาวุ่นวายกับเรื่องที่ไม่น่าสนุก ถึงยังไงก็ตามเซริกะก็ยังไม่ไว้ใจในตัวเซนเซ แต่เธอก็หายไป ส่วนโนโนมิที่ออกไปตามหาก็คลาดสายตากับเซริกะ และตอนก็จบลง ตอนที่ห้าวันธรรมดาธรรมดาของเซริกะ ในเช้าวันต่อมาเซนเซได้เดินออกมาแล้วพบกับเจอคนแปลกหน้าที่หน้าตาคุ้นๆในเมืองอะบิดอสเซริกะนั่นเอง เซริกะดูไม่สบอารมณ์แม้แต่เซนเซพูดอรุณสวัสดิ์เธอก็ยังโมโห และพูดว่าอย่าทำตัวตีสนิทได้ไหม เซริกะก็ยังไม่ไว้ใจในตัวเซนเซเหมือนเดิม ก็สำหรับหลังจากนี้เซริกะก็จะบ่นสารพัดสารเพพร้อมกับเซนเซที่ยียวนกวนโอ้ยเหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้ออกทะเลผมจะสรุปให้ง่ายเลยละกัน ในเหตุการณ์นี้เป็นวันเรียนอิสระที่เซริกะสามารถไปเรียนหรือไม่ไปเรียนก็ได้ แต่เหมือนเป็นกรรมของเซริกะที่ต้องมาเจอเจ้ากรรมนายเวรอย่างเซนเซที่เธอนั้นไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่เธอเลยพยายามตีตัวออกห่างจากเซนเซด้วยการวิ่งหนีเซนเซไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเซนเซก็วิ่งตามเธอเหมือนกันนั่นแหละจนเธอต้องบอกว่าเธอไปทำงานพาร์ทไทม์และเลิกตามเธอได้แล้ว แต่ด้วยความดื้อด้านของเซนเซเนี่ยก็เลยตามเธอไปเรื่อยๆครับถึงขั้นที่ขนาดที่ต้องอยากรู้ให้ได้ว่าเธอทำงานพาร์ทไทม์ที่ไหนนั่นจะทำให้เซริกะวิ่งสี่คูณร้อยหายไปเลย ก่อนที่เกมจะตัดมาที่เซริกะที่กำลังทำงานพาร์ทไทม์ที่ชิบะเซกิเกมจะแสดงให้เห็นว่าเซริกะเนี่ยทำงานหนักมากไม่สิเด็กที่มีไฟในการทำงานซะมากกว่า และก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาเซริกะยังไม่ทันทักทายเธอก็รู้สึกว่าลูกค้าที่มานั้นกลับเป็นเพื่อนของพวกเธอเองรวมไปถึงตัวของเซนเซเองด้วยก่อนที่ทุกคนจะทักทายเซริกะและนั่งสั่งราเมงกัน แต่ทางด้านฝั่งเซนเซเนี่ยก็ไม่มีที่นั่งจะต้องเลือกนั่งว่าอยู่ข้างใครตรงนี้ไม่มีหรอกแค่คุณชอบใครก็นั่งกับคนคนนั้นนะฮะ เพราะไม่ว่าจะเลือกฝั่งไหนเซริกะก็จะไล่เซนเซให้ไปนั่งตรงกลางโต๊ะเหมือนเดิมครับ แต่เอาจริงๆอยากนั่งข้างโฮชิโนะ อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยสคริปต์ทำไมมันไอ้เฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เฟิร์สได้เจ็บแน่เปรต หลังจากที่คนกินเสร็จก็ถึงเวลาจ่ายเงิน ตอนแรกโดโนมิจะใช้บัตรเครดิตที่ตัวเองได้มาแต่โฮชิโนะบอกว่าเซนเซจะเลี้ยงหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ดันไม่ได้ตกลงกันไว้เซนเซเลยพยายามจะหนี ตอนเซนเซจะหนีโฮชิโนะก็จับได้อยู่ดี และสุดท้ายเซนเซก็ต้องเลี้ยงราเมนให้กับทุกคนอยู่ดี ถึงจะเสียเงินแต่ก็ได้รับความไว้วางใจจากเด็กๆก็โอเคแล้วล่ะ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ช่วงเวลาเลิกงานของเซริกะ ถึงอย่างไรก็ตามเธอก็ยังบ่นถึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ เธอก็เดินไปบ่นไปตามภาษาของเธอ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าแก๊งหมวกกันน็อกก็ได้ตามเธอมาเหมือนกัน สักพักหนึ่งเซริกะเริ่มสงสัยว่าทำไมเขตนี้เริ่มเงียบลงแปลกๆ ก่อนที่แก๊งหมวกกันน็อกจะปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเปิดฉากโจมตีใส่เซริกะ ในตอนนี้เซริกะโดนล้อมทั้งหน้าและหลัง ก่อนที่ความชุลมุนนั้นจะมีเสียงระเบิดเกิดขึ้น และสุดท้ายเซริกะก็สลบลงไปจากแรงระเบิด พวกแก๊งหมวกกันน็อกไม่ได้มาเพื่อกำจัดเซริกะ แต่มาเพื่อลักพาตัวเซริกะ ก่อนที่หัวหน้านั้นจะสั่งให้พวกเธอนั้นอุ้มไปใส่รถแล้วไปที่จุดนัดพบ ก่อนที่จะทำการสตาร์ทรถแล้วขับออกไป และตอนก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Blue Archive บทที่หนึ่งตอนหนึ่งถึงห้า โอ้นี่แค่ห้าตอนนะเนี่ย ห้าตอนนี่คือลักพาตัวกันแล้วนะครับ อีกสิบห้าตอนจะขนาดไหน ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมตัดออกจนทำให้เนื้อเรื่องมันเป็นช่องว่างนะครับ ผมก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า บทไร้สาระเนี่ยที่แบบว่าเล่นเป็นมีมหรือนอกเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ งด spoil สำหรับคนที่เล่นผ่านจบสองบทแล้ว no spoil นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรในเนื้อเรื่องให้พิมพ์ในช่องคอมเมนต์แล้วผมจะตอบเอง และถ้าหากการทำงานในคลิปนี้ของผมมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดจริงๆเนี่ยให้สามารถพิมพ์บอกไว้นะครับ เพื่อเป็นการให้ผมนั้นไปแก้ในตอนต่อๆไป สำหรับ Blue Archive เนี่ยนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ คงอีกยาวไกลอีกหลาย part เลย และล่าสุดทาง Official ของฝั่ง Global ก็ได้ประกาศบทสามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คงอีกยาวเลย สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคุณภาพหรืออยากให้คนอื่นรู้ก็ช่วยฝากแชร์ แล้วก็กด sub กดไลค์กันให้ตามสบายนะครับ และก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผม สองสาม คนนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ถูกใจให้พิมพ์ติไว้นะครับ ไม่ด่ากันเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกัน